โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ จราจรติดขัดไปหมดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครมากู้หกล้อ หกล้อติดแต่สตาร์ทไม่ติด <laughs> เดี๋ยวขาตั้งขึ้นมา อ๋อ หกล้อติดลมครับ แต่สตาร์ทไม่ติด ไดสตาร์ทพัง ใช้หกล้อลากแล้วไม่ขึ้น เอายางอยู่ก่อน เดี๋ยวมาดูจะเอาขึ้นวิธีไหน นี่ครับ เย็นแล้วครับ มืดแล้ว ไดสตาร์ทพังครับ จะทำยังไง
หน้าเรือบอ อะไรเนี่ย เรือบอหันนี่ เรือบอไม่ดันดู
ระเบิด
เออ เรือบอดิฉัน
ให้ยายไปก่อนไหม เดี๋ยว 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 ให้ยายไปก่อน ยาย ยายไปเลยครับ โอ้ย ยายไม่กล้าไป <laughs> โอ้ย ยายไม่กล้าไป ขับให้มันขึ้นไปเฉย ขวางทางเลยครับ ดันไหวไหม จะดึงถอยก็ยังไงยังไงครับ ไม่ลองดันไปข้างหน้าดู ไดสตาร์ทพังเลยครับ ลูกปืนอะไรแตกหมดเลย โอ้โห เฮ้ย สายไฟข้างบนเด้อ โอ้ ไม่ขึ้นครับ ถ้าหกล้อได้ช่วยหน่อยก็น่าจะขึ้นอยู่ หกล้อไม่ติดเลยครับ เอา ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ อุ้ย โอ้ ขวางลำเลยครับ เอาดึงถอยครับ เฮ้ย ท้ายระเบิด เฮ้ย โดนรถเขาด้วย เอา เขาจะไปยังไง ไปยังไงครับ โอ้ ค่ำแล้วด้วย จราจรติดขัด ตรงนี้ซอยแคบเลยครับ มา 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 เทเลอร์มานี่ก่อนมา หัว ดูครับ ยังไม่ได้เทด้วย เดี๋ยวมาดู เฮ้ย โรเบิร์ต ลองสตาร์ทดูสิ ไม่ติดครับ เดี๋ยวให้เสียแพทย์ใส่วีซ่าบ้าง ฮะ ดันไม่ไปเลยบ่ ดึงถอยหลังโซ่ทำนี่ก็สิบ่มุ่นเบิดบ่แมคโครดึงอ่ะ ฮะ ไม่ แมคโครมันดึงจะไม่ขาดหมด
ว่าจะช่วยดึง
เอารถไถดึง เอาแมคโครดันตูดไหม เอาแมคโครดึงขาดเลยนะนี่ โซ่เล็กนิดเดียวเอง
มันไม่ไป
ฮะ
มันยกด้วยวะ เอ็งเอามือเข้ามาในนี่
เอา ดู ดู
เข้ามาในนี่ เอ็งยกด้วย ดันด้วย ใช่ไหม
<laughs>
เอาเสียบเข้ามาในนี่ ดันด้วย ยกด้วย ดันอย่างเดียว
เฮ้ย ไอ้กริด กริด ถ้าตักดินออกได้ไหม ตักออกไว้ข้างล่างเนี่ย
เออ ตักออกไว้นี่ก็ได้
สายไฟ
ตักได้ ตักสองตักก็ยังดี มันจะได้เบา
เอา รถมาก่อนครับ มาเลย มาเลย
ดูกลับบ้านไป ไปดูอีกแน่นอน ได้ดูจริงๆ แล้ว ไปดู
คงต้องตักดินออกก่อนครับ ระวังสายไฟด้วย โกยลงข้างหลังเลย โอ้ จราจรติดขัดหมดเลยครับ ทำไงได้ครับ เอาดินออกแล้วก็ เออ แหละ เอาลงดากเลย เอา ยู่ไปรถไปนี่ เบาแล้วครับ รถเบาแล้ว น่าจะขึ้นแล้วทีเนี้ย อ่ะ ถอยมา โอ้โห ถอยมา ดันเลย เอาดันเลยครับ ไปครับอย่างนี้ไม่เหลือ ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับผม ไปแล้ว โอ้ติดแล้วครับ <laughs> เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ต้องเอาไมโครดันกระตุกครับ <laughs> ฮะ เราต้องเอาไมโครไปโกยดินขึ้นเลยบ่ โอ้ เลยเลย โอ้แออัดกันไปหมดเลย เมื่อกี้มีหัวลากด้วยอยู่ตรงนี้ มาเลยครับมาเลยมาเลย ต้องขออภัยในความไม่สะดวกครับผม ตักดินเข้าไปคืนแล้วกัน โอ้โห ไดสตาร์ทไม่ทำงานครับไดสตาร์ทมันเหมือนลูกปืนมันแตกแล้วมันรูดๆไงไม่รู้ แล้วรถติดสตาร์ทไม่ติดด้วย ล้อลากก็ไม่ออกครับใช้ไมโคร รอบค่ำด้วยเที่ยวสุดท้าย เออ ยกหน่อยเด้อน้ำประปา นี่แหละแมคโครครับ เอาแมคโครมาขึ้นเทรลเลอร์คืนมาตอนนี้รถไถดันเอาก็ได้มั้ง <laughs> เทนี่ก็ได้แมคโครตักโยนเอาไปเอา สบายสบายหกล้อหน่อย โอ้ค่ำแล้วครับนะ เหลือ2เที่ยวครับ เหลือคนละเที่ยวกับเสียแพร <laughs> โอ้ยแมคโครอยู่ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวจะต้องเทอีก จนมืดแล้วยังไม่ได้เทเลย ป่านนี้ยังไม่ได้เท เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้นเทรลเลอร์ ยังไม่ทันเทอยู่ เดี๋ยวลงมาอีกเลย ฮะ เอา นี่เขาแถวเทใส่นี่
เป้าหมายเขาไปไหน
<laughs> เดี๋ยวเราไถทำทางก่อนครับ จนมืดค่ำเลยทีเดียวครับผม น่าจะต้องเข้าเทแล้วครับ โอเคครับ โอ้ มืดแล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบเทนะครับ เดี๋ยวจะอันตรายไปกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับ